สุดยอดมากเลย แล้วมีแต่ตัวใหญ่ๆด้วย เนี่ยไฟเสียงที่ผมทำมาเนี่ย มีแต่ตัวใหญ่ๆตัวแม่เนี่ย อ้วนๆทั้งนั้นเลยครับ เนี่ยของแท้ครับผมไปโหลดได้เลยครับ ในช่องผมเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ อ่า อันนี้ผมมาเทสนะครับ ว่า ระหว่างไฟสีเหลืองกับไฟ สีขาวเนี่ย แมงกะชอนจะลงสีไหนดีกว่ากัน เดี๋ยวอัปเดตให้ดูครับผม มาครับ เรามาอัปเดตครับ ตอนนี้สองทุ่มสี่สิบเก้า อ่า ผมได้ปิดเสียงล่อไปนะครับ อัปเดต รู้สึกว่า แทบไม่ต่างกันมาก แต่ว่าสีส้มอาจจะแบบเยอะกว่านิดนึงนะ เพราะว่าอันนี้ผมตักออกทั้งคู่เลยนะ ตอนแรก ตักออกไปแล้วนะ ได้ประมาณอยู่ประมาณขีดหนึ่ง อันนี้ผมลอง อ่า ตักออกทั้งหมดเลย แล้วก็ลองล่อใหม่ อยากรู้ว่าสีอะไร มันล่อได้ดีกว่า แต่ตอนนี้ดูจากตาเปล่าก็น่าจะเป็นสีส้มนะครับ ที่ แมงชอบลงเยอะกว่านะ โอเค เดี๋ยวค่อยมาดูผลงานต่อครับ สุดยอดไปเลยครับ นี่ครับผม ตอนนี้เวลาสี่ทุ่ม สี่สิบหกนาที จากที่เราถ่ายไปเมื่อสักครู่นะครับ นี่ครับลงเยอะมากเลย อันนี้ผมทำการปิดเสียงนะ สุดยอดเลยไฟล์เสียง ผมได้ทำการอัพลงไปแล้วนะ เดี๋ยวผมแปะ ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ นี่ครับ สุดยอดมากเลย แล้วมีแต่ตัวใหญ่ๆด้วย เนี่ย ไฟล์เสียงที่ผมทำมาเนี่ย มีแต่ตัวใหญ่ๆ ตัวแม่เนี่ย อ้วนๆทั้งนั้นเลยครับ เนี่ย ของแท้ครับผม ไปโหลดได้เลยครับ ในช่องผม เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ อ่า แล้วบทสรุปคือ ไฟเหลืองกับไฟขาวนะครับ ไฟเหลืองดีกว่านิดนึงนะครับผม สังเกตดูจาก ตาเปล่า แต่มองดูอย่างนี้ก็ พอๆกันนะ แต่ผมว่าไฟเหลืองลงดีกว่านะครับ โอเคนะครับ ไปโหลดไฟเสียงกันได้นะครับผม ในช่องเลย
และนี่ก็คือผลงานที่เราล่อเมื่อคืนนะครับนะล่อตรงนั้นเลย อ่าแต่ผมเก็บตอนตั้งแต่ตอนตีห้าแล้วครับ แบตหมด นี่เลยผลงานที่ได้ เยอะมาก น่าจะมีสัก
ห้าโลน่าจะได้ครับ น้ำหนักดีมากเลยครับ ห้าโลคิดว่านะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยครับผม กดติดตามให้ด้วยครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ขอบคุณครับ